นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโม สัมภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนิติปิโสภะคะวะนะระหังสัมมาสัมพุทโธเวชชา สัมปันโนสุขโตโรกวิทูอนุตตโรบุริสธรรมสารถิสันทาเทวมนุน พุทโธภะคะวะติสวากขาโตภะคะวันตาธัมโมสันติติโกนาการิโกเอหิปัสสิโกโอปัญญิโกปัจจตัง ตัมโพพินโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวันโตสาวกสังโฆอุจุปฏิปันโนภะคะวะโต ญาณปฏิปันโนภะคะวันโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโต กสังโฆยันติทังจัตตาริปุริสายุคานิอันทปุริสปุคารานเอสัมบังกวันโตสาวกสังโฆอาหุนยโยบาหุนยโยทังกินยโยอัญชริกรณิโย บุญญาเขตังโลกัสสาตินิติปิโสภะคะวะนะระหังสัมมาสัมพุทโธเวชาม สัมปันโนสุขโตโรกวิทูอนุตตโรบุริสธรรมสารติสันทาเทวมนุน พุทโธภะคะวะติสวากขาโตภะคะวันตาธัมโมสันติติโกนาการิโกเอหิปัสสิโกโอปัญญิโกปัจจตัง ตัมพงพินโยนหินติสุปฏิปันโนภะคะวันโตสาวกสังโฆอุจุปฏิปันโนภะคะวะโต ญาณยัมปฏิปันโนภะคะวันโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโต กสังโฆยันติทังจัตตาริปุริสายุคานิอันทปุริสปุคารานเอสัมบังกวันโตสาวกสังโฆอาหุนยโยบาหุนยโยทังกินยโยอัญชริกรณิโย บุญญาเขตังโลกัสสาตินิติปิโสภะคะวะนะระหังสัมมาสัมพุทโธเวชาม สัมปันโนสุขโตโรกวิทูอนุตตโรบุริสธรรมสารติสันทาเทวมนุน พุทโธภะคะวะติสวากขาโตภะคะวันตาธัมโมสันติติโกนาการิโกเอหิปัสสิโกโอปัญญิโกปัจจตัง ตัมพงพินโยนหินติสุปฏิปันโนภะคะวันโตสาวกสังโฆอุจุปฏิปันโนภะคะวะโต ญาณยัมปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโต กสังโฆยันติทังจัตตาริปุริสายุคานิอันทปุริสปุคารานเอสัมบังกวันโตสาวกสังโฆอาหุนยโยปาหุนยโยทังกินยโยอัญชริกรณิโย บุญญาเขตังโลกัสสติ
อยากให้ถ่ายรูปกันมาตรงนี้ด้วยถ่าย เอาหน้าเอาเก้าอี้มาสองตัวนะ อ่าวางตรงนี้เลยจ้ะ อ่าแล้วก็หลบไปนิดนึงเดี๋ยวพระจะถ่ายรูปเดี๋ยวญาติโยมจะถ่ายรูปก็เรียงกันมา อ่า เอามาตั้งตรงนี้เก้าอี้มาตั้งตรงนี้ อ่าก็จะเป็นชุดของญาติชุดที่หนึ่งก่อนเนาะเราแยกญาตินะ อ่าชุดที่หนึ่งก่อนเอาของปันไปก่อนเอาเอาเก้าอี้มาเรียง เอาเรียงเรียง อ้าวเชิญญาติของปันเนาะเราจะแยกถ่าย แยกถ่ายคือชุดของ นาคปันกับนาคตูมตามเนาะ ใครจะถ่ายอีกไหมถ่ายก็เชิญนะ ญาติฝ่ายพ่อแม่ นั่งตรงนี้ ญาติฝ่ายพ่อแม่หรือญาติญาติก็ดีที่เป็นฝ่ายของปันเขาอะจะถ่ายไหม ถ้าถ่ายก็ถ่ายตอนนี้นะเดี๋ยวขึ้นไปพิธีแล้วมันจะเป็นพระไม่ชอบเลย ถ้าไม่ถ่ายก็จะเว้นไปเลย อ่าไม่ถ่ายเนาะ อ่าถ้าเป็นญาติของปันเข้ามาถ่ายได้เลยเนาะ อ่านั่งตรงนี้เลย ยังก่อนญาติใครญาติมันก่อนเนาะ ญาติใครญาติมันก่อน ญาติของปันหน้าปัน อ่าตรงหน้านี้ตรงนี้ตรงนี้ มามามา ตรงนี้ตรงนี้ อ่าแล้วนี่ขยับมาเนาะขยับมา ขยับมานิดนึง อ่า ห่างนิดนึงก็ได้ อ่ามีอีกไหมมีอีกไหมเข้ามาเข้ามา จะเป็นชุดญาติของนาคปันก่อนเนาะ อ่า อ่า พ่อคุณแม่มายืนตรงนี้ก็ได้จะสวยหน่อยพ่อมายืนตรงนี้มาตรงนี้ไม่ใช่พ่อนะ ป้าป้าป้ามายืนตรงนี้ ยังไม่เป็นพระไม่เป็นไรหรอก อ้าวหนึ่ง สอง สาม ข้างหนึ่งอ้าวหนึ่ง
ขึ้นไปใช้ข้างบนนั่นนะ
สอง สาม โอเคหมดแล้วเนาะนาคปันอ่าต่อไปชุดของนาคตูมตามเนาะเข้ามา มาเนาะเชิญขอเชิญ ขอเชิญนาคตูมตาม เห็นไหมเห็นไหมเอาเข้าที่ดีนะ เดี๋ยวจะมาถ่ายตอนเป็นพระก็ได้อีกรอบหนึ่งแต่ตอนที่เป็นนาคก็ถ่ายไว้ก่อน พร้อมหรือยังช่างภาพช่างภาพเตรียมตัว อ่าขอเชิญคุณพี่คุณป้าคุณน้าที่เป็นนาคคุณแม่ก็นั่งอยู่ข้างหลัง พ่อก็ได้ อ่า อ่านั่งไม่ไหวอ่าเอาคุณคุณยายหรือเปล่า อ่าเอายายนั่งก็ สวยยังสวยยัง จัดสวยๆนะชีวิตหนึ่งก็ได้ถ่ายครั้งนี้ครั้งหนึ่งนะ อ่าพอได้พอได้ อ่า คุณโยมคุณโยมขยับมานิดนิดหนึ่งข้างๆขยับมานิดนิดหนึ่งก่อน อ่าไหลมาไหลมาไหลมา
ได้เยอะเลยนะ
นั่นแหละนั่นแหละ อ่าพร้อมหรือยังมา เข้ามาอีกเข้ามาอีกได้
เตรียมถุงมาเลยได้ไง
อ่านาคพนมมือไว้ นาคตูมตามพนมมือไว้ครับ พนมมือไว้ครับ
เออให้ยายเชื่อ
พนมมืออ่าทุกคนพนมมือเนาะทุกคนพนมมือ มันจะสวยสวยดีเนาะพนมมือไว้ครับ
ได้เยอะเลย
อ้าวพร้อมหรือยัง หนึ่ง สอง เอาแม่ออกก็ได้ เอาหนึ่งสอง ไปรูปหนึ่งหนึ่งสองสามอ่า อ่า เตรียมตัว หนึ่งสองสาม อ่าเตรียมตัว คุณพ่อหนึ่ง พนมมือสอง สาม เอาอีกเอาอีก หนึ่ง สอง อ่าทุกคนนะช่วยกันเอาบริขารของใครของมันขึ้นไปชั้นบนครับ ขึ้นไปชั้นบนเพราะการบวชอยู่ที่ชั้นบน เอา อาคันชุดตัวนี้ ดอกไม้ที่จะใส่บาตรเอาไว้ข้างล่างนะอันนี้ไม่ต้องขึ้น ใช่ใช่ใช่ และอันนี้ที่จะถวายพระก็ขึ้นก็ได้แต่อันนี้จะใส่บาตรพระอันนี้ก็ไว้ข้างล่าง ขึ้นทางนี้ดีกว่าโยมฝั่งนู้นอ่ะเออฝั่งนู้น ใช่ใช่เดี๋ยวพิธีกรรมจะอยู่ข้างบนนะพิธีกรรมอยู่ข้างบนเราจะถวาย ไทยทานพระที่มาร่วมพิธีจากข้างบน
ยาว ต้องไปช่วยทำข้างบนนะ
ขึ้นทั้งหมดยกเว้นที่จะใส่บาตรพระ
ไกลยังครับ อ่ามาเข้าไปใกล้พนมมือเข้าไปใกล้เข้าไป
เนี่ยเป็นเนี้ย
มา ยืดท่าไปด้วยยืดท่ามา มามา กราบกราบ กราบ อ่า เรามันเรานี่ครับพร้อมแล้ว อ่าพนมมือไว้
วชิระญาโน ยาโน
ว่าเดี๋ยวว่าเดี๋ยวว่าพร้อมๆกัน
โอ้โห จะสักใช้พระครูอะไรเลย พระครู วชิรยานโสพล วชิรยานโสพลครับ อ้าวน้องกราฟเอา
เอาว่าพร้อมๆกัน หนึ่งสองสาม
เอสาหังพันเต สุจิรปรินิพุตัมปิ ตังภควันตังสรณังคัจฉามิ ธัมมันจะภิกขุสังฆัญจะ ละเพยาหังพันเต ตัสสะภควโตธัมมวินเยปปะชัง ละเพยังอุปสัมปทัง ทุติยัมปาหังพันเต สุจิรปรินิพุตัมปิ ตังภควันตังสรณังคัจฉามิ ธัมมันจะภิกขุสังฆัญจะ ละเพยาหังพันเต ตัสสะภควโต ธัมมวินเยปปะชัง ละเพยังอุปสัมปทัง ตติยัมปาหังพันเต สุจิรปรินิพุตัมปิ ตังภควันตังสรณังคัจฉามิ ธัมมันจะภิกขุสังฆัญจะ ละเพยาหังพันเต ตัสสะภควโตธัมมวินเยปปะชัง ละเพยังอุปสัมปทัง
อะหัง อะหังใส่ของ
อหังพันเตปปะชังยาจามิ อิมานิกาสายานิวัฏฐานิพเหตวา
ปภาเชทะมังพันเต
อนุ
กัมปัง
อุปาทายะ
ทุติยัมปิ
อหังพันเตปปะชังยาจามิ อิมานิกาสายานิวัฏฐานิพเหตวาปภาเชทะมังพันเต อนุกัมปังอุปาทายะ
ต
ติยัมปิอหังพันเตปปะชังยาจามิ อิมานิกาสายานิวัฏฐานิพเหตวาปภาเชทะมังพันเต อนุกัมปังอุปาทายะ
มา มาต่อ
อย่างเงี้ย ตั้งใจเรียนกรรมฐาน บัดนี้เธอได้น้อมนำผ้ากาสาวพัสเย็บย้อมในน้ำฝาถูกต้องตามพระบรมพุทธานุญาตมามอบให้ท่ามกลางสงฆ์เปล่งวาจาขอบรรพชาอุปสมบทในพระพุทธศาสนาเป็นคุณงามความดีของเธอแล้วต่อไปตั้งใจเรียนพระกรรมฐานตามแบบพระโบราณตะปางก่อนที่ได้สอนกันสืบๆมาเพื่อเป็นอุบายสำหรับทำสมาธิให้เกิดขึ้นเพื่อเป็นที่ตั้งของปัญญาสืบต่อไปว่าตามเกสา
เกสา
โลมา
โลมา
นาขา
นาขา
ทันตา
ทันตา
ตะโจ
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 ทันตา
ทันตา
นาขา
นาขา
โลมา
โลมา
เกสา
เกสา
เกสาได้แก่ผมโลมาได้แก่ขนนาขาได้แก่เล็บทันตาได้แก่ฟันตาโจได้แก่หนังสิ่งทั้งห้านี้เป็นของปฏิกูลต่อไปจะมอบผ้ากาสาวพัดให้เพื่อสำเร็จส่วนเบื้องต้นแห่งการบรรพชาอุปสมบทตามพระบรมพุทธานุญาตสืบต่อไปก็หัวมา อ่า
ผ้าดิ
เออลุกขึ้นไปผมผ้าอ่าเออไป
ไปลุกขึ้นไปตรงไหน
ข้างล่างนั้นเหรอ
ไปตามไปตามมา
ปฏิภาณโทปปฏิภาโน
ปฏิภาโน
สิริทโล มีป่ะ
ปฏิภาโน สิริทโล
ไงไหม
พ่อเพอไปไหนนะ
พ่ออำเภอที่วัดที่หนอง ทุ่งสะเดาแปลงแล้วก็มาไผ่แก้วตรงนี้
วันนี้หลายโบสถ์
มีหลายโบสถ์ครับผมยังเหลืออีกโบสถ์หนึ่งยังไม่ยังไม่นั่นเลยอ่ะ เพราะคือต้องรีบอ่ะตอนนี้ตอนนู้นเหลือปลายแดนนู่นเลยอ่ะ ตอนนี้เหลือหนองไม้แก่นอีกโบสถ์หนึ่ง คนไหนชื่อปฏิภาณเนี่ยโย
คุยกับ
อาจารย์
นะครับ
องค์ไหนบอกกี้องค์นี้เหรอปฏิภาณเหรอ
นะครับปฏิภาณอยู่องค์
องค์ไหน
อ้วนอ้วนนะครับ
อ้วนไหนว่าปฏิภาณเออ
เดี๋ยวตอนนี้นั่งนั่งนั่งผิดทิศนะ
เออนั่งเออเดี๋ยวเดี๋ยวขยับ
ปฏิภาณ
เออองค์องค์นี้ใช่ไหมองค์นี้ก่อนใช่ไหม
องค์เดี๋ยวนะเดี๋ยวนั่งใหม่
เออเดี๋ยวนั่งอ๋อองค์อ้วนเมื่อกี้ใช่ไหมอ่า
ผ้าชุดสุดท้าย ที่ผู้ชายใฝ่หา ผู้ชายที่มีบุญญา จึงได้มาสวมใส่ แม้น้อยราคาแต่มีคุณค่ากว่าผ้าพื้นใด ใส่แล้วโอ้ช่างสุขใจไม่มีผ้าใดจะมา เปรียบปาน งามจริงดังทองพอหุ้มกายา เครื่องหมายปัญญา ของผู้เห็นภัยในสังสารผ้าปลอดกังวล จากเครื่องพันธนาการเป็นชุดมุ่งสู่นิพพานแดนสรานบรมสุขสันต์ ผู้ทรงประทานคือองค์พระชินวรผ้าบังสุกุลจีวร ธงชัยพระอรหันต์ พระอานนท์ออกแบบผ้าอัศจรรย์มนุษย์เทวัน กราบไหว้ บูชา จงถนอมรักผ้าผืนนี้ให้ดี เป็นเกียรติยศศักดิ์ศรี แห่งนักรบกล้า ให้ผ้าผืนนี้ ห่มกายตราบสิ้นชีวา ชื่อก้องดินฟ้า อาชาในแห่งกองทัพธรรม งามจริงดังทองห่อหุ้มกายา เครื่องหมายปัญญาของผู้เห็นภัยในสังสาร ผ้าปลอดกังวล จากเครื่องพันธนาการเป็นชุดมุ่งสู่นิพพานแดนสรานบรมสุขสันต์ ผู้ทรงประทานคือองค์พระชินวร ผ้าบังสุกุลจีวร ธงชัยพระอรหันต์ พระอานนท์ออกแบบผ้าอัศจรรย์มนุษย์เทวัน กราบไหว้ บูชา จงถนอมรักผ้าผืนนี้ให้ดี เป็นเกียรติยศศักดิ์ศรี แห่งนักรบกล้า ให้ผ้าพื้นนี้ห่มกายตราบสิ้นชีวา ชื่อก้องดินฟ้า อาชาในแห่งกองทัพธรรม ให้ผ้าพื้นนี้ห่มกายตราบสิ้นชีวา ชื่อก้องดินฟ้า อาชาในแห่งกองทัพธรรม อาชาในแห่งกองทัพธรรม
ผ้าชุดสุดท้าย ที่ผู้ชายใฝ่หา ผู้ชายที่มีบุญญาจึงได้มาสวมใส่ แม้น้อยราคาแต่มีคุณค่ากว่าผ้าพื้นใด ใส่แล้วโอ้ช่างสุขใจไม่มีผ้าใดจะมาเปรียบปาน
งามจริงดังทองห่อหุ้มกายา เครื่องหมายปัญญาของผู้เห็นภัยในสังสาร
ผ้าปลอดกังวล จากเครื่องพันธนาการเป็นชุดมุ่งสู่นิพพานแดนสรานบรมสุขสันต์ ผู้ทรงประทานคือองค์พระชินวร ผ้าบังสุกุลจีวร ธงชัยพระอรหันต์ พระอานนท์ ออกแบบผ้าอัศจรรย์ มนุษย์เทวัน กราบไหว้ บูชา
จงถนอมรักผ้าผืนนี้ให้ดี เป็นเกียรติยศศักดิ์ศรี แห่งนักรบกล้า
ให้ผ้าผืนนี้ ห่มกายตราบสิ้นชีวา ชื่อก้องดินฟ้า อาชาในแห่งกองทัพธรรม
งามจริงดังทองห่อหุ้มกายา เครื่องหมายปัญญา ของผู้เห็นภายในสังสาร
ผ้าปลอดกังวล จากเครื่องพันธนาการเป็นชุดมุ่งสู่นิพพานแดนสรานบรมสุขสันต์
ผู้ทรงประทานคือองค์พระชินวร ผ้าบังสุกุลจีวร ธงชัยพระอรหันต์
พระอานนท์ ออกแบบผ้าอัศจรรย์ มนุษย์เทวัน กราบไหว้ บูชา
จงถนอมรักผ้าผืนนี้ให้ดี เป็นเกียรติยศศักดิ์ศรี แห่งนักรบกล้า
ให้ผ้าผืนนี้ ห่มกายตราบสิ้นชีวา ชื่อก้องดินฟ้า อาชาในแห่งกองทัพธรรม